สวัสดีค่ะพ่อตู้แม่ตู้นะคะ แล้วก็สมาชิก GoodIdeaTV ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะกับรายการ 10 คำถามกับหมอเกรซนะคะ แต่วันนี้นะคะเราไม่ได้มาตอบคำถามนะคะ แต่จะมา แชร์เคสนะคะ แบ่งปันประสบการณ์การรักษาเคสนะคะ เคสในวันนี้นะคะที่จะมาแชร์นะคะ เป็นโรคสะเก็ดเงินนะคะ คนไข้หรือลูกไข้ของเรานะคะ ชื่อคุณเจริญขวัญแต่เดิมพันนะคะ อายุ 36 ปีนะคะ ป่วยด้วยโรคสะเก็ดเงินนะคะ เมื่อกล่าวถึงโรคสะเก็ดเงินนะคะ หลายท่านมักจะนึกถึงอาการทางโรคผิวหนังใช่ไหมคะ แน่นอนว่า บริเวณผิวหนังเนี่ยจะมีผื่นในลักษณะเป็นวงแห้งๆและคันนะคะ และเนื่องจากลูกไข้เนี่ยอยู่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ความชื้นหรือความร้อนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แผลที่เกิดขึ้นหรือ บริเวณที่เกิดโรคสะเก็ดเงินเนี่ยก็มีทั้งแขนและก็ขานะคะอาการคันนะคะ มีอาการคันทั้งตัวเลยค่ะ เป็นโรคนี้มา 3-4 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นเริ่มแรกจากแขนและขาก่อน แล้วก็ลามไปทั้งตัวนะคะ อาการมีอาการคันนะคะ แล้วก็เกานะคะ ปวดแสบปวดร้อนนะคะ แล้วก็มีขุยลอกค่ะนะคะ แล้วพอยิ่งเกานะคะ มันก็ยิ่ง irritate หรือก็คือการระคายเคืองนะคะ มันก็ลามไปทั้งตัวเลยนะคะ หน้าท้องหน้าอก แขนขาข้างหลังเนี่ยเต็มไปด้วยรอยสะเก็ดเงินนะคะ และที่สำคัญคือคนไข้เนี่ยก็ ยังไม่ได้ไปหาหมอนะคะ ยังไม่ได้ไปหาหมอแต่อย่างใดเลยนะคะ แล้วพอจนเป็นมากขึ้นนะคะ ทั้งตัวเนี่ยได้ยาสเตียรอยด์มาทาจากคลินิกหรือโรงพยาบาลที่ไปรักษา นะคะ ตัดสินใจไปรักษาแล้วได้สเตียรอยด์มา ปรากฏว่าแผลไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะ อาการสะเก็ดเงินก็เป็นหนักกว่าเดิมอีกนะคะ รวมทั้งเมื่อใช้สเตียรอยด์เป็นเวลานานๆนะคะ ก็เกิดอาการแบบผิวหนังบางลงนะคะ แล้วก็อาการสะเก็ดเงินก็ไม่ดีขึ้นนะคะ จึงตัดสินใจที่ ขอความช่วยเหลือนะคะ มายังแม่มดกัญชานะคะ ทีมงานจิตอาสาของเราก็ได้รับเคสนี้ไว้นะคะ เบื้องต้นเลยเราก็ส่งตัวน้ำมันเวทมนต์นะคะ ซึ่งเป็น น้ำมันที่ทาผิวหนังนะคะ ใน ขวดเล็กนะคะ ส่งไปให้เทสก่อนนะคะ เมื่อใช้ขวดเล็กปุ๊บเนี่ยนะคะ ไม่ถึงสัปดาห์นะคะ อาการดีขึ้นนะคะคำว่าอาการดีขึ้นเนี่ยยังเป็นอยู่ไหมใช่ยังเป็นอยู่ แต่อาการคันน้อยลงค่ะนะคะ และเนื่องจากสะเก็ดเงินเนี่ยมันเป็นวงใช่ไหมคะ แล้วจะมีขุยรอบๆเนี่ยน้องเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทาไปแล้วเนี่ยอาการคันลดลงและขุยก็น้อยลงด้วยนะคะ และผิวหนังที่มันแข็งๆนะคะ มันเริ่มนิ่มขึ้นนะคะ ทางเราก็เลยจัดยาเซตใหญ่ส่งไปนะคะ ก็จะมีตัวแคนามินนะคะ แคนามินหรือตัวไข่มดส้มเนี่ยนะคะ1 softgel ก็ให้น้องเขาทานเนี่ย1เม็ดต่อ1ครั้งต่อ1วันนะคะ แล้วก็มีน้ำมันเวทมนต์ขวดใหญ่ค่ะนะคะ ให้ทาหลังอาบน้ำนะคะ เช้าเย็น แล้วก็สเปรย์จากัวนะคะ แล้วก็ใช้ไปประมาณ1อาทิตย์นะคะ อัศจรรย์มากเลยค่ะสะเก็ดเงินนะคะที่เป็นบริเวณ กว้างๆแล้วก็เป็นวงเนี่ยนะคะมันหลุดนะคะแผ่นที่มันแข็งๆหนาๆที่อยู่บนชั้นหนังกำพร้าของเราเนี่ยนะคะมันหลุดนะคะแล้วก็ผิวหนังนิ่มขึ้นดีขึ้นที่สำคัญคืออาการคันลดลงนะคะพออาการคันลดลงเนี่ยนี่คือการตอบสนองยาที่ดีนะคะ อาการคนไข้ดีขึ้น นะคะในครั้งที่2ที่เราส่งยาไปก็จะเป็นตัวชาดีท็อกซ์นะคะชาดีท็อกซ์ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยขับสารพิษนะคะออกจากร่างกายไม่ว่าจะเป็นยาที่น้องเขาทานนะคะหรือว่ายาทาสเตียรอยด์ต่างๆเนี่ยนะคะมันจะไปตกค้างในร่างกายเราก็ให้ชาดีท็อกซ์นะคะในการขับสารพิษนะคะแล้วก็แคนามินหรือไข่มดส้มนะคะแล้วก็น้ำมันเวทมนต์นะคะ21 วันนะคะใช้เพียง21 วันสะเก็ดเงินที่อยู่ตามแขนตามขาตามหน้าตามข้างหลังมันเบาลงมันเหมือนกับว่ามัน อาการที่มันเป็นผิวแข็งๆเนี่ยมันนิ่มขึ้นนะคะแล้วก็อาการคันก็ลดน้อยลงนะคะแล้วก็ไม่มีการกระจายไปที่อื่นนะคะแล้วก็อาการปวดแสบปวดร้อนก็ไม่มีอีกแล้วนะคะก็คือหายจากอาการปวดแสบปวดร้อนไม่คันไม่แสบนะคะผิวหนังนิ่มขึ้นนะคะเซลล์ผิวหนังก็สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ ในครั้งที่3ที่เรา ส่งยาไปให้ก็เป็นเซตเดิมนะคะก็มีชาดีท็อกแคนามินน้ำมันเวทมนต์นะคะอาการเนี่ยดีขึ้นมากเลยนะคะมากอย่างเช่น รอยที่เป็นเขาเรียกอะไรนะรอยของสะเก็ดเงินเนี่ยมันแห้งและผิวหนังเรียบนะคะ นะคะชั้นหนังกำพร้านะคะเซลล์ผิวหนังเริ่มสร้างขึ้นมาใหม่จนปิดแผลเดิมนะคะรอยแผลจางลงนะคะแล้วก็ไม่คันไม่แสบแล้วก็ไม่มีสะเก็ดเงินอันใหม่เกิดขึ้นนะคะพอครั้งที่4นะคะผิวหนังเนี่ยนะคะเป็นปกติเลยค่ะเป็นปกติในที่นี้คือไม่มีอาการสะเก็ดเงินอีกเลยไม่คันไม่แสบไม่ร้อนไม่เจ็บนะคะแล้วก็ไม่มีขุยไม่มีสะเก็ดเงินรอยโรคใหม่ขึ้นมาเลยนะคะ นะคะคนไข้ก็ฝากกราบขอบพระคุณคุณหมอแก้มหอมที่เข้ารับโครงการในโครงการรักษาคนไข้ยากจนนะคะปัจจุบันเคสนี้เราได้ปิดเคสไปแล้วนะคะเนื่องจากหายสนิทดีแล้วนะคะแล้วก็ทางจิตอาสาก็ติดตามดูแลเป็นระยะนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการควบคุมอาหารนะคะคนที่เป็นโรคผิวหนังหรือโรคสะเก็ดเงินนะคะจะเป็นต้องได้รับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะคะไม่ทานของหมักดองนะคะทานอาหารที่สุกเท่านั้นนะคะไม่ทานสุกๆดิบๆเน้นผักผลไม้มากขึ้นนะคะใช้โลชั่นทาผิวบ่อยขึ้นนะคะเพื่อให้ผิวหนังชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อเสริมภูมิต้านทานนะคะ ตอนนี้เคสนี้ก็ได้ปิดเคสไปแล้วนะคะแล้วก็เราก็ยังได้ติดตามอาการอยู่นะคะเป็นระยะนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะถ้ามีข้อ สนใจมีข้อสอบหัวข้อสอบถามหรือหัวข้อสนใจนะคะในโครงการประการใดนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะทางจิตอาสาหรือ หัวหน้าจิตอาสาของเราก็ชื่อรองปูนะคะสำหรับในประเทศไทยนะคะก็จิตอาสาคือคุณรองปูนะคะก็จะมีช่องทางการติดต่อนะคะผ่านตัว LINE แล้วก็ มือถือของท่านรองปูนะคะตามด้านล่างเลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับโรคปรึกษาการใช้ยานะคะก็ติดต่อได้นะคะตามคอนแทคด้านล่างเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ10คำถามกับหมอเกรซขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ